สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ กี๋มวยไทยพิงเชือกครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็วันนี้มีมวยทั้งหมด สามศึก สามรายการนะครับ ก็ศึกแรกก็เป็นศึกมวยดีวิถีไทยครับ จัดจัดที่เวทีกองทัพอากาศนะครับ แล้วก็ศึกที่สองก็เป็นศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ จัดที่เวทีหมอชิด แล้วก็ศึกที่สามก็เป็นศึกท่อน้ำไทยนะครับ จัดที่เวทีราชดำเนิน อ่า เดี๋ยวนี้ผมมาให้มวยรักมวยชอบของช่องเจ็ดนะครับ ก็คือมวยไทยเจ็ดสีนี่เองครับ ก็วันนี้ต่อยที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับ เปิดหัวด้วยคู่แรกเลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างฉัตรชัยน้อยลัคกี้บันเทิงนะครับ พบกับขุนโด่งสอแสนรักนะครับ มวยคู่นี้ต่อยที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เมื่อเช้ามุมแดงมาตรงตามพิกัด ส่วนมุมน้ำเงินมาลด ศูนย์จุดหก มวยคู่นี้ก็ทางมุมน้ำเงินมาแทนนะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยให้ไปทางฉัตรชัยน้อยนะ ผมมองว่าการฟิตซ้อมดีกว่าแน่นอนมาตรฐาน เพราะว่าเป็นมวยในรายการนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินก็มาแทน คู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับ พบกับทองพยัคฆ์จอมโหดศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ มวยคู่นี้ต่อยที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อเช้ามุมแดงมาลด ศูนย์จุดแปด ส่วนน้ำเงินมาตรงตามพิกัด มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงก็ฝีมือทุกอย่างแหละอยู่ที่มุมแดงนะ ส่วนมุมน้ำเงินนี่เป็นมวยประเภทบู๊ดุดันมีเข่าในวงในดีเลยนะครับ คือคู่นี้ <coughs> ถ้าเจ้าเสมอสิงห์อ่ะไปปลายไม่โดนเข่าก็ผมว่ายังไงก็กินนะ เพราะว่าต้นๆเจ้าเสมอสิงห์ไปก่อนแน่ได้สูงยาวใหญ่ได้เปรียบเรื่องส่วนสูง แล้วก็ผมมองว่าเจ้าเสมอสิงห์เนี่ยข้อเสียอีกอย่างคือถ้าโดนหนักๆหรือโดนท้องเนี่ยชอบไม่เอาทิ้งตัวเหมือนกันนะ คู่นี้ก็ต้องระวังแต่ผมยังไงก็ยังมองไปทางเจ้าเสมอสิงห์นะครับ ก็เลยให้ไปทางมุมแดงครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตนะครับ พบกับยอดเพชรเพชรพรหมคุณนะครับ มวยไทยพบกับเอ่อคู่นี้ต่อยที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ก็เจ้ายอดเสกสรรนี่ก็โชว์ฟอร์มไว้สวยได้ดีเลยนะครับ ในศึกวันลุมพินีนะ ไปชนะคะแนนเจ้าของเอ่อเจ้าจำชื่อไม่ได้ของสิงห์มาวินอ่ะ ส่วนเจ้ามุมน้ำเงินก็ต่อยต่อยหายหายแต่ผมมองว่าการยืนระยะเนี่ยครบห้ายกเนี่ย คือเจ้ายอดเสกสรรเนี่ยอาวุธดีนะ แต่ผมมองว่าเรื่องของความแข็งแรงไม่ได้เลย คือวันไหนถ้ามันโดนท้องหรือโดนอะไรหนักๆเนี่ยชอบมีอาการแล้วก็แบบหมดไปดื้อๆนะ แต่ช่วงหลังก็ดีขึ้น แต่ผมยังไม่อยากไว้ใจก็เลยยังมองไปทางมุมน้ำเงินนะ ผมมองว่าแล้ววันนี้มุมน้ำเงินยาวกว่าด้วยนะ ว่ายอดเสกสรรยาวแล้วไอ้น้ำเงินยาวไป วันนี้ถ้า เจ้ายอดเพชรเนี่ยต่อยถูกทรงน่ะ ดักแทงเข่าหรือใช้หรือต่อยหมัดลงท้องเจ้า ยอดเสกสรรนะ ผมว่าไปแน่ๆ ก็เลยวันนี้ยังมองไปทางเจ้ามุมน้ำเงินนะยอดเพชรนะครับมองว่าดีกว่านะความแข็งแรงยืนระยะห้ายก คู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างพันศักดิ์ววัน วันทวีนะครับพบกับพลังบุญ สอสัน ใต้ มวยคู่นี้ต่อยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับเมื่อเช้ามุมแดงมาตรงตามพิกัดส่วนเจ้า มุมน้ำเงินมาลด ศูนย์จุดสอง นะครับมวยคู่นี้ก็เจ้าพลังบุญก็แข้งดีออก เป็นมวยดักดักทางดักจังหวะดักเตะนะครับส่วนเจ้ามุมแดงก็เป็นมวยบู๊ดุดันนะ วันนี้ผม คู่นี้ลำบากเหมือนกันแต่ผม ชอบการออกวุธชอบมวยเดินทำนะ ผมให้ไปทางมุมแดงนะครับเจ้าพันศักดิ์ววันทวีนะครับมองว่า อืม ถ้าวงในอ่ะเข้าไปทำน้ำเงินได้ซึ่งมวยน้ำเงินเนี่ยเป็นมวยที่วงในไม่ค่อยเอา คือถ้ามุมแดง ถ้ายืนเตะยืนต่อยยืนแลกแข้งกันเนี่ยผมมองว่าเสร็จเจ้าน้ำเงินนะแต่ถ้าวันนี้ มุมแดงมีวิธีเปลี่ยนการชกก็คือวิ่งเข้าไป ปั้มในให้ได้ ตีเข่าได้ผมว่าวันนี้กิน ก็เลยชอบไปทางมุมแดงนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาทวนให้ฟังนะสี่ตัวนะครับว่าผมให้ใครไว้บ้างคู่ที่หนึ่งครับผมให้ไปทางมุมแดงครับฉัตรชัยน้อยครับ คู่ที่สองผมให้ไปทางมุมแดงครับเสมอสิงห์ส่วนคู่ที่สามผมให้ไปทางยอดเพชรนะครับมุมน้ำเงินคู่ที่สี่ผมให้ไปทางมุมแดงครับพันศักดิ์ฝากเพื่อนๆ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด เข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ส่วนผมเนี่ยจะมีมวยสเต็ปหนึ่งชุดให้หนึ่งแล้วก็มวยหนึ่งตัวไม่ต้องหมุนเสากลับตัวไปไหนนะครับแล้วก็ ผมก็จะคอยรายงานบรรยากาศสถานการณ์ บนเวทีขอบเวทีแล้วก็ คอยรายงานว่าเซียนฝั่งไหนตัวเงินเล่นฝั่งไหนกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด เข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันที่เวทีมวยนะครับสวัสดีครับ